พอถึงเดือนเมษาเดือนพฤษภาทีไรนะครับ ก็จะเป็นหน้าทุเรียน ก็จะมีคำถามตามมาเสมอว่า คนท้องกินทุเรียนได้ไหม เพราะทุเรียนเป็นผลไม้โปรดของคุณแม่หลายๆคนเลยนะครับ แต่อยู่ในช่วงตั้งครรภ์การกินทุเรียน อ่า ก็จะมีความกังวลว่าจะกินได้หรือเปล่า จะส่งผลเสียต่อลูกในท้องหรือไม่ เรามาหาคำตอบด้วยกันดีกว่านะครับ จริงๆแล้วคุณแม่ท้องสามารถกินทุเรียนได้นะครับ แต่ควรกินในปริมาณที่พอดี เพราะทุเรียนเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีสารอาหารจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน ใยอาหาร วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน บี หก บี สิบสอง และยังประกอบด้วยโฟลิกที่มีความสำคัญมากนะครับ ในการเจริญเติบโตของทารก โดยเฉพาะในไตรมาสแรกนะครับ ซึ่งตัว folic acid หรือว่าโฟเลตนะครับ จะช่วยให้เซลล์ของตัวอ่อนเจริญเติบโตได้อย่างปกตินะครับ อีกทั้งป้องกันความพิการตั้งแต่กำเนิด ลดภาวะอาการดาวน์ซินโดรม หลอดประสาทไม่ปิด หัวใจพิการตั้งแต่กำเนิด โรคปากแหว่งเพดานโหว่ แขนขาพิการตั้งแต่กำเนิด จึงเป็นเหตุผลที่ไขข้อข้องใจว่าคนท้องสามารถกินทุเรียนได้นั่นเอง ซึ่งทุเรียนสายพันธุ์ที่แนะนำนะครับ ก็คือสายพันธุ์หมอนทอง และก็ชะนีไข่ครับ เพราะว่าสองสายพันธุ์นี้จะมีโฟเลตสูงกว่าสายพันธุ์อื่น คำถามต่อมาคือ กินทุเรียนแค่ไหน เรียกว่าพอดีสำหรับคนท้อง ตามต้นคลิปที่บอกไปว่าคุณแม่ท้องสามารถกินทุเรียนได้ ก็ไม่ใช่ว่าจะไปซื้อมาทีหลายๆโลนะครับ เพราะว่าถึงแม้ทุเรียนจะมีประโยชน์ต่อทารกในครรภ์ แต่คุณหมอก็แนะนำว่าให้สามารถทานได้วันละหนึ่งพูเท่านั้นนะครับ เพราะว่าในทุเรียน มีธาตุโพแทสเซียมและน้ำตาลที่สูง จะส่งผลให้น้ำหนักตัวคุณแม่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ยิ่งถ้าหากคุณแม่ท่านใดที่มีความเสี่ยง เป็นโรคเบาหวาน โรคอ้วน โรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง ยิ่งไม่ควรกินเลยครับ คำถามต่อมาคือ ถ้ากินมากไปจะส่งผลต่อทารกในครรภ์อย่างไร อย่างที่ทราบกัน ว่าทุเรียนทำให้เป็นร้อนในได้ง่าย บวกกับอากาศทุกวันนี้ร้อนอบอ้าว หากคุณแม่กินมากเกินไป จะทำให้ร่างกายยิ่งร้อนมาก ความดันโลหิตสูง แน่นท้อง และอาจกระทบต่อลูกในครรภ์ถึงขั้นแท้งเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าตัดสินใจที่จะกินก็ต้องห้ามใจได้นะครับว่าต้องกินได้แค่พูเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะถ้าตัดสินใจหักห้ามใจไม่ได้แล้ว ควรไม่กินดีกว่าครับ อยากกินไหม
อยากกิน
คนท้อง
เขาว่าไม่เหม็นนะ
ไม่เหม็นเหรอ นิ้วเหม็นไหม ไม่เหม็น อันนี้อะไรหมอนทองเหรอ
ใช่
อ๋อชอบ นอกจากทุเรียนแล้ว ผลไม้ที่มีโฟลิกสูง เช่นมะละกอ ลิ้นจี่ กล้วยไข่ ขนุน รวมไปถึงผักใบเขียวทุกชนิดนะครับ